สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนบ่าย ฮ้อนอ้าว แท้จริงมื้อเช้าฝนตกแฮงๆ เนาะ แต่ว่าตกแป๊บเดียว มาบ้านบ่มีไผอยู่ เขาไปงานศพหมด แท้จริงบ่าวหมีก็หากะมาแต่งานศพ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีคนตายหลายพี่น้องเนาะ ทั้งนั้นก็ตาย ทั้งนี้ก็ตาย มื้อนี้นะ พอเอาศพลงแล้วมีคนตายต่ออีก มันเป็นช่วง อันนี้ก็เขาไปงานศพจนเบิด น่าสิไปเบิด บ่เห็นจักคนเนาะ ก็สิเหลือแต่ยายบุญเลี้ยงงัว แล้วก็เห็นพ่อใหญ่สร้างเลี้ยงงัว น่าสิไปเบิด ยายรวย ยายลุน คุณยาย แม่น้องเหมย อำมาลา ยายลี แม่นเจ๊แหล่ก็ไปบ่ คุณยายคู่แฝด อุ๊ย ไปหลาย ไป 10 กว่าคนพุ้นน่ะ จนบ่มีไผอยู่ เหลือแต่คนเลี้ยงวัวเนาะ บ่าวหมีก็มาแต่งานศพเขาเจ้า แต่ว่าคนละงาน อันนี้ก็ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่เด้ ฝนสิตกอีกแล้ว เพราะว่าพายุเข้า อากาศร้อน อันแถวนี้นะมีปลาเบิดเด้อพี่น้องเนี่ย แถวไฮ่ตะกร้านี่มีปลาเบิด อันนี้มีฮอดปลาค่อเลี้ยงลูกเนาะ ปลาลูกคอก เห็นอยู่ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง จบเจ็บจบเจ็บอยู่เนาะ แต่ว่าน้ำมันยังบ่แห้ง ตอนแรกก็น้ำว่าสิแห้งแล้ว พอดีฝนตกมา น้ำเต็มไฮ่นาคือเก่าตอนนี้ รอถ่าฝนตกแฮงอยู่ สิได้ลงไปยามโต่ง นี่ฟ้าฮ้อง เครือมันนี่ก็งามงาม มีแต่ยอดใหญ่พี่น้อง มันเทศ หรือว่าบ้านบ่าวหมีเอิ้นว่ามันแก้วอะ ตั้งแต่คุณยายอยู่แล้วเอาไปนึ่งเด้ เด็ดยอดมันไปนึ่งเนาะ อากาศร้อนเป็นตาอยากไปโดดน้ำ อันนี้น้ำก็หังกะใส ฝนตกแล้วมันขุ่น ว่าแต่ได้ยินเสียงคนย่างมาแตกสวาดสวดปลาก็ดี ปลาบึมบั่มบึมบั่ม โตละครึ่งโล โตละโลก็มีแล้วเนาะ ปลาเลี้ยง เลี้ยงไว้ดู พุ้น แตกสวดๆ อยู่ มีทั้งปลาเข็ง ปลาดุก ปลาดุกนา ปลานิล ปลาทับทิม ปลาใน ปลาในทอง ปลาดุกนาก็หลายเด้ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ทั้งๆ ที่มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดเด้ มันเอาฝนเนาะ มื้อเช้านี่ฝนตกอยู่ เป็นตาอยากกระโดดน้ำ มื้อใดฮ้อนก็ลงไปกระโดดน้ำ น้ำพุ ไว้ให้ปลาเล่น แต่ว่าช่วงที่แดดๆ อะ น้ำน่ะใสๆ พอฝนตกแล้วมันเริ่มขุ่น แต่ว่าตอนนี้ก็ใสอยู่ อันนั้นจะเป็นน้ำโซลาร์เซลล์ พอช่วงนี้ฝนตกบ่อย น้ำไฮ่นาเต็มไฮ่เต็มคันก็เลยปล่อยลงสระ น้ำโซลาร์เซลล์ แต่ว่าแท้จริงมันล้นเด้ น้ำในสระมันล้น แต่ว่ามันระบายออกในอันท่อระบายน้ำ มันลงไฮ่นาลุงเลิน เพราะมันเต็มแล้ว มันล้น แต่ว่าก็เปิดไว้ กกมะพร้าว อันนี้หังกะปลูก ยังบ่ทันฮอดปีเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ แต่ว่าต้นนี้งามกว่าหมู่ ท่วมหัวแล้ว ปลูกยังบ่ทันฮอดปี เพราะว่าบ่าวหมีเอามาปลูกช่วงเดือนมกรา หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เริ่ม อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม มันใหญ่ไวอยู่ มะฮุ่งคุณยายนี่ก็ออกลูกแล้ว บัดต้นนี่พัดเตี้ยเตี้ย มันบ่งาม ว่าสิเอามาปลูกต้นหนึ่งอยู่ งัวพ่อใหญ่สร้าง นี่แหละ แถวเดิ่นหน้าบ้านและหม่องเลี้ยงงัว เอาสรุปเขาไปงานศพเบิดบ่
แม่น
ยายรุ่นก็ไป
ไป แสงกับวัน เมือสวรรค์
เออ แสงกับวันน่ะไปสวรรค์
มีใครอยู่ บ่ได้ไปเลี้ยงงัวพี่น้อง
เขาเจแหล่ก็ไปบ่ บ่ได้ไป
เห็นแล้วอยู่ในเถียงกัน
แสดงว่าไปแต่คุณยาย
แม่นกับปาลี
นั่นแล้ว ยายลี แม่บ่าวหมี แล้วก็คุณยายคู่แฝด ยายรวย สาวลอย
แพงก็ไปเลย
ยายมา
แม่
สาวลอยก็ไป
บ่ได้ไป
เนี่ยคือเห็นหมาเต็มอยู่นี่ นั่นหมาเขาอยู่แสดงว่าเขาบ่ได้
แม่นบ่จัก เขาไปเด้อ เนี่ยเขาไปลำหลังเขาแม่
ยายรุ่นน่ะบ่ได้มาเลย ยายรุ่นน่ะไปตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อน สองมื้อละ
แม่น มื้อที่สอง
มื้อวานนี่แท้จริงน่ะลาวยังบ่ทันได้เสียพี่น้องเนาะ พอดีได้ยินเขาซากันว่าลาวเสียแล้ว เออ บ่าวหมีก็เลยมาบอกคุณยายว่าลาวเสียแล้ว บัดทีนี้โทรไปถามยายรุ่น เพราะว่าลาวยังบ่ทันได้เสีย บัดทีนี้เมื่อคืนมาช่วงตี 3 เพราะว่าลาวเสียบัด เพราะว่าพี่น้องลาวก็เสียอันนั้น เดี๋ยวนี้มีคนตายต่ออีก น้องแต่
เอ้า
เอาศพทางนี้ลงบ่ายโมง ทางนี้ตายต่ออีก ดีแต่บ่ทับกัน เขาเอาลงแบบวิดพอดี ช่วงนี้ก็คนตายบ่อยเนาะ จักเป็นอีหยัง แท้ก็บ่ได้เฒ่าเด้ บรรยากาศเถียงลุงเลิน น้องทำไปไสว่าไปนำเขาบ่
แม่นแล้วบ่เห็น
สงสัยไปกับแม่ จั่งบ่มีคนอยู่ ไหนี่บ่ได้ใช้ก็ตั้งอยู่นี่เลยพี่น้อง เป็นเอกลักษณ์เถียงลุงเลินเนาะ ก็บ่ได้รื้อบ่ได้ถอน ก็สิตั้งไว้นี่ล่ะ ถ้าในอนาคตมีโครงการหรืออยากจะปลูกบ้านสร้างบ้านก็อาจสิได้รื้ออยู่เนาะ มะเขียบ อุ้ย มันใกล้สิสุกแล้วเด้นี่ ปลูกธรรมชาติ บ่มีการฉีดยา บ่มีการใส่ปุ๋ย แต่มันเริ่มอันนี้แล้วเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้นมะเขียบตาตี ถ้าตามันห่างๆ คือมันแก่ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้แก่ ถ้าตามันห่างๆ แล้วมันเป็นสีชมพูแล้วมันแก่ หลายลูกอยู่เด้พี่น้อง ก็เป็นอยู่ ต้นนี้ก็เป็นหลายปีแล้ว แท้จริงนะบ่ได้ปลูกเด้ เม็ดมันเกิดเองเนาะ อุ้ย หน่วยนี่แก่แล้วเด้นี่ เห็นบ่ มันออกสีชมพูแล้ว ใกล้สิได้เก็บแล้ว คุณยายมักกิน บ่าวหมีก็ซื้อมาให้ประจำ เขาขายกิโลละ 80-90 บาทพุ้นเด้ หกลูกเจ็ดลูกก็โลหนึ่งแล้ว คุณยายมักกินกับข้าวเนาะ สรุปบ่มีไผอยู่บ้านมื้อนี้ อำมาลาก็ไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ยายบุญก็ขึ้นไปเลี้ยงงัวฝั่งนั่น สาวแสงก็ปิดร้านเด้มื้อนี้ เพิ่นไปซื้อของอุปกรณ์ทำเค้กเพิ่น ขึ้นสวรรค์กับสาววัน อากาศฮ้อนฮ้อน ขนาดบ่แดดยังฮ้อนปานนี้ สังเกตเบิ่งใบไม้ฮอดบ่ติง มันบ่ลม ฮ้อนเอาฝนสิตก ข้าวเขียวเลยพี่น้อง เขาเจ้าผู้ดำก่อนนะ ข้าวมันเริ่มสิออกแล้ว ดำก่อนเกี่ยวก่อน ดำนำหลังเกี่ยวนำหลัง ข้าวในตะกร้ายายรุ่นนี่ก็งามสู่ปีสู่ปี เพราะเป็นอันพื้นที่ปลูกผักเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกหลาย <coughs> ใส่ขี้งัวหลาย มันก็เลยงาม ดำนำหลังน่ะท่วมแล้ว <coughs> ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ รอให้ฝนตกแฮงอยู่ มื้อนี้ปลาซิวนี่พี่น้อง ปลาซิววิ่งวุดวัดวุดวัดอยู่ ปลาซิว รอให้ฝนตกแฮงอยู่ สิได้ลงไปยามโต่งเนาะ มื้อนั้นน่ะตกแฮงอยู่ แต่น้ำมันแห้ง แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำเต็มไฮ่เต็มคันแล้ว เนี่ย น้ำใสๆ อ่ะ แนมลงไปก็เห็นฮอดปลาลอยเนาะ ปลาซิว ลูกปลาเข็ง แต่ว่าปีนี้ว่าสิแห้งแล้ง ว่าสิบ่มีปลา แต่ก็หลายคือเก่าเนาะ ฝนตกหลา แต่มันอาจสิโตน้อยพี่น้อง อาจสิโตบ่ใหญ่ ถ้าฝนตกแต่หัวปีก็โตใหญ่ ปลาธรรมชาติ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาซิว ส่วนใหญ่น่ะปลาเข็งหลายนาบ่าวหมีอะ นี่ ข้าวยายรุ่นลาวผู้ดำก่อนตั้งแต่ช่วงแดดๆ อ่ะ มันสิออกอะเด้ มันแบบตั้งท้องแล้วนี่ เพราะมันเป็นข้าวเหนียวข้าวดอเนาะ ข้าวดอ 3 เดือน ดำก่อนซุมมันข้าวลุงเลิน ข้าวยายรุ่นเนี่ย มันตั้งท้องแล้ว สิได้เกี่ยวก่อนหมู่ พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้บ่มีไผอยู่ พากันไปงานศพหมด ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ตอนนี้สีเขียว เดี๋ยวต่อไปก็เหลืองเต็มท่งเนาะ ข้าวสุก แป๊บเดียวเด้ หลังจากที่ดำนาแล้ว แป๊บเดียวได้เกี่ยวข้าว